บทที่6พลังงานคือชีวิตอ่านตามครูนะครับบทนี้มีความหมายทั้งหญิงชายต้องช่วยกันถนอมใช้พลังงานนั้นชีพสุขสรรสะดวก สบายอักษรน,นำจำจงดีควบกล้ำมีมากหลากหลายอ่านถูกอย่างแยบคายคำขวัญฉายแววเฉียบคมเดี๋หน้าต่อไปนะครับอ่านตามครูนะครับที่บ้าน เสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจนพรุ่งนี้ตั้งแต่หกนาฬิการาคาน้ำมันจะขึ้นอีกลิตรละ40สสตางค์โอ้โหขึ้นราคาอีกแล้วหรอต้องออกไปเติมน้ำมันรถส่งของก่อนพ่อพูดและรีบคว้ากุญแจ ขับรถออกจากบ้านไปทันทีโอ้ยแย่เลยของต้องแพงขึ้นเงินไม่พอใช้แน่ๆแ,แม่ร้องเสียงดังลูกๆนั่งงงเกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อนที่ตลาดแม่ค้า ยื่นถุงใส่ของให้ลูกค้าทั้งหมด32บาทค่ะคุณ30บาททุนท่นๆได้ไหมแม่ค้าลดราคาลงหน่อยโถคุณเห็นใจแม่ค้าเถอะน้ำมันก็แพงแค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะเสียงแม่ค้าโอดครวน อย่างน่าสงสารที่ร้านอาหารเจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้างมีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างอร่ออร่อยอยู่สองถึงสคนน้ำมันขึ้นราคาแก๊สขึ้นราคาอาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตามต่อไป จะมีใครเข้าร้านล่ะถ้าเราต้องปิดร้านแล้วเราจะไปทำอะไรกันดีล่ะครับลุงตัวหน้าต่อไปนะครับที่โรงเรียนเป็นอะไรกันคะเด็กๆทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลยเกิดอะไรขึ้นครูประจำชัน้นทักทายนักเรียน คุณครูครับแค่น้ำมันขึ้นราคาพ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยวทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วยคุณครูขาหนูกินอาหารเมื่อเช้าไม่อิ่มเลยแม่ค้าตักให้หนูนิดเดียวเขาบอกว่าน้ำมันแพงกินแค่นี้ก็แล้วกันบ้านผมมืดไปเลย เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็นไฟดวงไหนไม่ใช้ต้องปิดทันทีหนูชอบอาบน้ำอุน่นป้าก็ไม่ต้มน้ำให้บอกว่าเปลืองแก๊สผมอาบน้ำนานไปหน่อยพี่ก็หาว่าเล่นน้ำไม่ประหยัดอีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้เออหนอ แค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียวกระทบไปถึงน้ำไฟฟ้าแก๊สหุงต้มและการดำเนินชีวิตของทุกๆคนครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นปัญหาที่ทุกคนพบมาจากพลังงานเพื่อชีวิตทั้งนั้นไม่ว่าน้ำมันแก๊สไฟฟ้าและน้ำเอาละ มานั่งกันทางนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลนและมีราคาสูงส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมันและจะหมดเมื่อไหรก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคมการขนส่งการผลิตกระแสไฟฟ้าการผลิตน้ำประปาเปิดหน้าต่อไปนะครับการเดินเรือการประมงและอื่นๆเพราะฉะนั้นอย่ากโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยว ซื้อของแพงกินอาหารไม่อิ่มเอาอย่างนี้ดีไหมครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่าว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดอย่างไรเพื่อที่เราจะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆเด็กๆนิ่งไปสักครู่แล้วผลัดกันพูดว่า ถ้าแสงยังสว่างพอมองเห็นก็ไม่ควรเปิดไฟครับไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดค่ะอย่าเปิดน้ำทิ้งขณะถูสบู่หรือแปรงฟันให้ปิดน้ำเสียก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่ครับขึ้นรถเมล์หรือเดินบ้าง ไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตลอดก่อนออกจากห้องปิดไฟปิดพัดลมเสียก่อนถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้นควรเดินขึ้นบันไดไม่ใช้ลิฟต์จะได้ช่วยบริหารร่างกายทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับขี่จักรยานครับถ้าไประยะทางใกล้ๆ ไม่ใช้รถยนต์ไปทางเดียวกันนั่งรถรวมกันไปผลัดกันขับคนละวันครับเวลาต้มน้ำต้องคอยดูครับพอน้ำเดือดปิดเตาทันทีจะได้ไม่เปลืองแก๊สต้องเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าเพราะช่วยประหยัดไฟครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดค่าดูหน้าต่อไปนะครับอย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อยหรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับเตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อมแล้วรีดในคราวเดียวกันนักเรียนช่วยกันสรุปเรื่องพลังงานและเขียนบนกระดานดังนี้พลังงานคือชีวิต ถ้าเรามีวินัยในการใช้โดยคิดให้รอบคอบก่อนใช้ทุกครั้งเราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนานก่อนหมดเวลานักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญแล้วนำไปติดไว้หน้าห้องประหยัดไฟคนละนิดช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง น้ำไฟมีคุณค่าโปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลืองประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยชาติไทยพัฒนาพลังงานคือชีวิตรู้จักคิดรู้จักใช้ได้คุณค่าเปิดหน้าต่อไปนะครับ